เพราะว่าเพิ่งแต่ ดูครับ มาต่อยครับผม อีกรังเล็กๆครับผม รีบเอาครับข้างทาง นี่ครับรถจอด ปลายกิ่งด้วยครับ น้ำสวยอยู่ ครับสวัสดีวันที่23 พฤษภาคมครับผม นู่นครับ เจอแล้วครับรังหนึ่ง ขี่รถเลาะครับผม เราสุ่มหาไปเรื่อยครับ เดี๋ยวเดินดูเผื่อมีรังคู่ครับ เมื่อวานไม่ได้ออกไปจับกบทั้งวันทั้งคืน นอนพักเลยครับ เมื่อยขาไปหมดเลย ปลุกแล้วครับผม รังงามอยู่ นู่นครับต้นมะข่า รังงามอยู่ อากาศครึมๆครับ เมื่อวานก็ไม่ตกวันนี้ก็ไม่ตกครับ งามอยู่ครับ น่าจะเป็นรังแล้วแหละ หัวน้ำป่องๆอยู่ครับผม โซนนี้ดอกมะค่าครับดอกมะค่าทั้งนั้นเลย นี่ครับต้นมะค่าทั้งนั้นเลย เดินหารังคู่ก่อนครับได้ยินเสียงวัวมาด้วยไงก็เลย กะว่าให้วัวผ่านไปก่อน เดินหารังคู่ไปเรื่อยก่อน ผมว่าน่าจะต้องมีแหละครับผึ้งมันไม่ค่อยอยากลง รังเดียวครับผึ้งป่าอยู่ใกล้ๆกัน เราหาจนฟุกครับผมนี่ก็ประมาณเที่ยงแล้วครับ เที่ยงแล้ว มีรังคู่ครับ เดี๋ยวเดินหาครับผมเดี๋ยวไปนั่งทำครบรอก่อน เดี๋ยวคนอื่นเขาจะเอาเดินไปไกลรังเผื่อมีคนมาหาอีก ไปครับทำครบก่อน ไปครับผมกระดึบครบเสร็จแล้ว ขึ้นกระดึบเลยไม่หนามหรือเปล่าไม่รู้ กระดึบเลย ต้นขาลื่นหน่อยครับผม รังใหญ่ครับ จุดครบเลย ใส่หน้ากากก่อน พักเหนื่อยแป๊บครับผม เพราะว่าเพิ่งแก่ แก่มากแล้วครับ ใส่ถุงมือครับ ปล่อยงัวครับผม ผึ้งไม่กลัวควันครับผม ดูครับ มาต่อยครับผม เกสร อีกหน่อย ไงครับ โอ้ ผม ครับ มา ขอครับผม รอบสอง หย่อนลงก่อนครับ หย่อนลงครับผม เริ่มต่อยอีกแล้วครับ ลองก่อน นี่ครับถึงพื้นละ เก็บมีด ดูครับเพิ่งช่วงนี้ระวังกันด้วยครับผม ไปลงครับ ลงครับผมผึ้งดุครับช่วงนี้ ครับผม โอ้โหนัวเลยครับเต็มเสื้อไปหมดเลยครับ นู่นครับเหล็กในทั้งนั้นครับผมนี่ นู่นครับ ดูชัดๆครับผม ดอกมะค่าแต้ ฤดูนี้จะเป็นฤดูที่แบบดุสุดๆครับผม มือใหม่ระวังครับผมเป็นไปได้ไม่ต้องตีเลยครับมือใหม่ขอแนะนำเลยครับ เพราะอันตรายเรื่องตกต้นไม้ด้วยครับเพราะว่าผึ้งต่อยหนักๆในใจไม่นิ่งพอดูครับ ทั้งนั้นเลยครับนี่เฉพาะข้างหลังนะครับนี่ ตามบ่า แขนอีกเต็มเลยครับ เยอะครับผม นี่ใส่น่องไปหลายตัวครับนี่ ผมออกมาจากพื้นที่แล้วครับดับครบดับไฟแล้วก็ออกมา ร้อนเดี๋ยวดูน้ำผึ้งกันครับผม น้ำผึ้งครับ โอ้ สวยๆเลยครับผม น่าจะประมาณ2 โลอัพอยู่ครับเดี๋ยวกลับไปบ้านไปชั่งดูครับผม มันจะได้อยู่น้ำผึ้ง แจ่มๆเลยครับ โอ้ย้อนแสงหน่อย มืดครับผมนี่ งามอยู่ครับนี่ ต่อได้ครับผม ไปต่อครับฝนก็ฟ้าก็ร้องแล้วครับผม ฟ้าก็ร้องแล้วไม่รู้ จะไปได้อีกไหม นู่นครับโคมมาแหละแต่ยังแดดอยู่ครับนี่ ครับผม อีกรังเล็กๆครับผม รีบเอาครับข้างทาง นี่ครับรถจอด ปลายกิ่งด้วยครับ น้ำสวยอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนครับผมต้องยื้อไปตัดครับผมกิ่งเล็กไปไม่ได้นี่ เล็กกว่าแขนผมอีกครับ ไฟมาฆ่าแต้เลย ตอนออกครับผม เดี๋ยว ผึ้งก็ดุครับ กิ่งเล็กมาก เช็ดมีดก่อน จะตัดมาทีเดียวเลยครับ เขาเอาได้ครับผม โอ้ยน้ำหกละ เขาที่เอาได้ครับโอ้ เดี๋ยว เล่นน้ำก่อนครับ น้ำเริ่มหกละ โอ้ เอายากมากครับ โอ้น้ำหวานจะหก เดี๋ยวเริ่มเกสรก่อนครับ โอ้ ได้แล้วครับ โอ้มีจะร่วง โอ้สวยงามเลยครับน้ำอะไรเล็กๆครับ โอ้ สุดวิวครับผม พอได้อยู่เพิ่มเติมกันครับ เพิ่มเติมกัน ตัวอ่อนขอครับผม ไปเก็บมีดก่อน ผมต้องกลับแล้วครับหลังนี้ เพราะว่าฟ้าร้องโคมๆละ ที่ผมรีบไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ทีแรกก็คือหนึ่งข้างทางสองฟ้าร้องครับผม ใส่ตัวอ่อนก่อนครับ เกสรร่วงไปแหละ ขออภัยนะครับถ้ามองไม่เห็น ไฟกิ่งจริงๆครับนี่ครับ เอาได้ก็บุญแล้วครับ ไปก่อนเพื่อนลงครับผม กลับแล้วครับ ผึ้งหลังนี้ไม่ดูครับผม เนี่ย ไปครับ นึกว่าจะดูมันรังแรกรังแรกนัวเลยครับผมกลับครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับผม ลาบนต้นไม้เลยครับบนยอดไม้เลยครับผม ไปครับขอบคุณครับ
ครับผมถึงบ้านแล้วชั่งน้ำหนักรังนี้ครับ รังใหญ่2.7 โลครับผม รังใหญ่2.7 โล รังเล็ก นี่ครับรังเล็ก ถึงครึ่งโลไหมโอ้โห4 ขีดเกือบครึ่งโลครับ4 ขีดครึ่ง ได้อยู่รังเล็กงามอยู่ครับ น้ำเต็มดี